สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์ นะคะ ค่ะขณะนี้นะคะก็เป็นเวลา 6:35 นาทีนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ก่อนที่หลวงตาบุญชื่นนะคะ ออก จาริกธุดงค์ต่อนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในวัดเทพนิมิตร อำเภอทุ่งตะโกนะคะ จังหวัดชุมพร ค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะผู้ที่มีจิตศรัทธาต่อหลวงตานะคะ หลังจากที่ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ หลวงตาฉันเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งรอให้หลวงตา เคาะศีรษะให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ค่ะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
นี่ตั้งแถวนะฮะตั้งแถว
ค่ะก็จะนั่งแถวยาวออกไปทางประตูด้านนอกเลย ค่ะก็นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะ ก่อนที่หลวงตานะคะจะออก จาริกธุดงค์นะคะ ตรงทางออกตรงนี้ก็มีนะคะ แล้วก็จะนู่น ตรงทางออกประตูหน้าวัดก็มี นั่นเลย คนที่นั่งรออยู่ข้างนอกก็มีนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ก่อนที่หลวงตาจะออก จาริกธุดงค์ต่อนะคะ มุ่งหน้าไปทาง อำเภอ สวีนะคะ โอเคค่ะนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะก่อนที่หลวงตาจะออก
ก็ขอขอบคุณนะครับ
จาริกธุดงค์ต่อนะคะค่ะ
เต็นท์เก้าอี้ นะครับ จากเจ๊ไอแล้วก็พี่ต้อย
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ตะโกนะ
สวัสดีค่ะ
ที่ ระวัง